มามาขอแบมลองเบิ่งแหน่แบมอยากลองลายนี้
ป๊าด
หัวคือเป็นตุปูตุปูจั่งซี้วะ เบ้อ โอ๊ย เหม็นก็เหม็น กินบ่ได้ดอกแนวนี้
พุ่นกระดอกหนึ่งนั่นกระดอกหนึ่งถ้าพุ่นอีกกระดอกหนึ่ง
แบมเบิ่งติล่ะ เอื้อยไปซื้อผ้าซิ่นใหม่มาเมื่อวาน ลายงามบ่
อุ๊ย งามอยู่ตั่วล่ะ เอื้อยฝนเบิ่งติล่ะ ลายนี้ก็งามคือกัน
ตลาดนัดเขาลดราคาเลยเดะแบม ไคอยู่เอื้อยไปแย่งซื้อมาทัน
ไสไสเอามาให้แบมลองเบิ่งแหน่ เผื่อแบมใส่คือ
ลองใส่เบิ่งติล่ะอีหล่า ถ้าแม่นแบมใส่คือแบมก็เอาไปใส่โลด
ห่วย เซาแบมสะฝนตัวนั่น
งามตั่วล่ะแบม ใส่งามปานนี้แบ้มก็เอาไปใส่โลดเด้อ
โอ ย
เอื้อยให้
งามคัก
ขอบใจหลายๆเอื้อยฝน
จังหวะนี้ ผู้ใดก็ได้วะ
เบิ่งติล่ะเอื้อยฝน งามบ่
อุ๊ยแบม คือใส่งามแท้ เดี๋ยวมาเบิ่งของเอื้อยเด้อ เอื้อยสิลองให้เบิ่งว่าเอื้อยสิใส่คือบ่
ไสไสลองเบิ่งเอื้อยฝน ลองใส่เบิ่งว่ามันงามบ่ เดี๋ยวแบมเบิ่งให้
อืม
ป๊าด กลัวมันเขาผสมเมียนบานนี่
งามอยู่บ่แบม
ป๊าดเอื้อยฝน แบบงามเลย เจ้าเข้ากับลายนี้แรง มามาขอแบมลองเบิ่งแหน่ แบมอยากลองลายนี้
ได้ได้
ป๊าด มึงหันว่ามันเขาผสมเมียน ผู้นี่ ยวกกล้วยกับบ่ปานบานนี่
เป็นจั่งใดเอื้อยฝน คือบ่ลายนี้
อุ๊ย คือคัก น้องเอื้อยนี่ใส่อิหยังก็คือเนาะ คนผู้งาม
ฝนแบม คืออยู่บ่
จบข่าวเลย เขาบ่สุเมียนกับหยวกกล้วยกู ห่ามึงเอ้ย
หูยไอ้โจ เจ้าคือได้กางเกงงามแท้อะ
เอ้าไอ้โจ แล้วมันเป็นอีหยังนี่คือเฮ็ดออดปอดคือข้าวต้มมัดแท้อะ
เอาอีนี่ ปากเสีย มันบ่แม่นข้าวต้มมัดเด้นี่ มึงรู้จักอยู่บ่หมกหม่ำนั่น แล้วสูสองคนนี่สิพากันไปไสล่ะ คือเห็นเตรียมกระตุงกระตาอยู่หั่นนะ
โอ้ยไอ้โจ พวกข่อยว่าสิพากันเข้าป่าไปหาเห็ด เจ้าสิไปนำข่อยอยู่บ่
แม่นแม่นเอ้ยโจปะไปนำกัน ไปหลายๆคนมันจั่งได้หลาย
โอ้ย เอื้อยบ่ไปดอก แดดมันร้อน แล้วก็อีกอย่าง เอื้อยมีนัดกับผู้ชาย ว่าสิไปหาแล่นไม้ค่ำค่ำพู้นล่ะจั่งสิกลับ
อ่ะๆก็สั่นก็ตามใจเจ้า สั่นข่อยสองคนไปก่อนเด้อ พาเฮาแบม
อ้าว ซอแบมซอฝน สิพากันไปไสจ๊ะ
สิไปไส แล้วมันเกี่ยวหยังกับเจ้าล่ะไอ้เตอ
เอ้าน้องแบม คือเว้ากับอ้ายจั่งซั้น
เตอ ยามใดมึงสิเซาวนพวกกู พวกกูไปไสไปไสก็พ้อแต่มึง มึงบ่มีเวียกมีงานเฮ็ดบ่ พวกกูก็บอกไปละเด้ว่าพวกกูบ่มักมึง
เออ ก็ให้อ้ายวนแหน่ เบิดบ้านนี่ก็มีแต่ซอแบมกับซอฝนนี่แหละที่อ้ายหมายปอง
ไอ้เตอ เจ้าเซามาเกี่ยวพวกข้อยได้แล้ว พวกข้อยก็บอกอยู่ว่าพวกข้อยบ่ได้มักเจ้า ไผสิไปมักผู้บ่าวไทบ้าน เวียกงานก็บ่เฮ็ด หาเลาะบ้านไปมื้อมื้อ
ไปแบม อย่าไปหัวซามันเถาะ ฟ้าวไปหาเห็ดกัน เดี๋ยวมันสิค่ำก่อน
มึงล่ะ สักมื้อหนึ่งกูสิเอามึงสองคนมาเฮ็ดเมียให้ได้
มามาแบม ป่านี่เห็ดหลายแรง เอื้อยเคยมาหาแล้ว นั่นเด้แบม ย่างมาก็พ้อเลย บ่แม่นเห็ดระโงกบ่นั่น
ไส อ๋ออ๋อเห็นแล้วไอ้ฝน เดี๋ยวแบมไปเก็บให้เด้อ
นั่นเด้แบม อยู่หั้นก็มีดอกหนึ่ง เอ้า อยู่นี่ก็มีตัวนี้ดอกหนึ่งแบม ป๊าด อยู่พุ่นอยู่พุ่นก็มีอีก นั่นก็ดอกหนึ่ง นั่นก็ดอกหนึ่ง นี่ก็ดอกหนึ่ง อยู่นั่นก็มีอีก ป๊าด คือหลายแท้เห็ดป่านี่
เอื้อยฝน เอื้อยฝนสิให้แบมเก็บดอกใดกันแน่
เก็บเอาเบิดทุกดอกนั่นล่ะอีหลา โดยเฉพาะเห็ดละโงก เก็บเอาหลายๆเลยเด้อ เอื้อยมัก หัวเห็ดมันจั่งใหญ่ แกงแซ่บดี
หืยจ้าจ้าเอื้อยฝน เอื้อยฝนเฮาก็ได้เฮ็ดหลายแล้วเด้ ป่าป่าเมื่อ มื้ออื่นเฮาจั่งมาหาใหม่เนาะ
มึง ซอแบมซอฝน มื้ออื่นนี่ละ กูสิได้มึงสองคนเป็นเมียแท้
เอ้าไอ้โจ มื้อนี้เจ้าบ่ไปแล่นไม้บ่
โอ้ย กูบ่ไปดอก เมื่อคืนกูไปล่ะ มันบ่ได้จักไม้
กะช่วงนี้เจ้าบ่ค่อยหมานเนาะ เฒ่าละก็ทำใจแหน่เด้อ
เอ้า อีอันนี่คือปากเสียแท้ นี่ เกิบกู กินอยู่บ่ แล้วซุมสูสิพากันไปไส คือพากันแต่งตัวเต็มยศแท้
โอ้ย พวกข้อยก็สิไปหาเห็ดคือเก่านั่นล่ะไอ้โจ แล้วมื้อนี้เจ้าว่างบ่แม่นบ่ ไปหาเห็ดนำพวกข้อยบ่
อืม เออ ดีคือกัน มื้อนี้เอื้อยว่าง คันซั้นสิไปนำเด้อ ไปไป
ปะ
โอ้ย จักอิหยังดอกซุมสู
ห่วย ซอแบมกับซอฝนตัวนั่น เข้าแผนบาดนี้
มามานำมา นี่ ป่านี่ก็เห็ดหลาย เขาเจ้าว่าผู้ใดมาหาก็ได้เมือแกงเบิดซุผู้ซุคน
คันซั้นเอื้อยว่าเราก็แยกย้ายกันไปหาติล่ะปะ
ถ้าสั่นเดี๋ยวแบมไปหาทางพุ่นเด้อเอื้อย
ไอ้โจ เดี๋ยวข้อยสิไปหาอยู่ส้นพู้นเด้อ เจ้าก็หาอยู่แถวแถวนี่ล่ะ
มื้อนี้ละ ซอแบมซอฝน อ้ายสิได้เจ้าสองคน ไปเป็นเมียแน่นอน <laughs>
แบม เป็นจั่งใดได้อยู่บ่ทางพู้น
บ่ค่อยมีแล้วไอ้ฝน เดี๋ยวแบมว่าสิไปหาสนทางผุนก่อนเด้อ มันแม่นเห็ดอีหยังวะจั่งซี้ เฮ้ย หัวคือเป็นตุปูตุปูจั่งซี้วะ ขนลุก เอ้อ โอ้ย เหม็นกะเหม็น เป็นตาขี้เดียดเฮ้ย เป็นตาย้านคัก กินบ่ได้ดอกแนวนี้ เอ้ยฝน เป็นจั่งใดหาได้แหน่อยู่บ่เห็ดนั่น
บ่ได้เลยแบม สงสัยป่านี่เขามาหาไปเบิดล่ะ
เออ แล้วเอื้อยโจ้เลาไปไส คือบ่เห็นเลาเลย
โอ้ย เห็ดก็จั่งแม่นอึดเป็นอยาก บ่แม่นอีสองโตนั่น มันพากูมาเสียเที่ยวบ่น้อ ฮ้อนก็ฮ้อน ห่วย บ่แม่นละเด้อ อุ้ย ป๊าด นี่มันเห็ดอิหยังนี่ ลำก็บักใหญ่ เป็นตาออนซอนแท้ ลองบายเบิ่งก่อนน่า อุ้ย มันสู้มือพร้อม เอาละกู ของขาดมาโดนละ เอาเห็ดแก้ขัดไปก่อนก็แล้วกัน อุ้ย
ไอ้โจ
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 เอ้า นั่นเด้นั่นเด้ ไอ้โจแล้วนั่งอยู่หันแบม
ห่วยห่วยห่วย สูสูอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา กูขี่อยู่ พูนพูนกูเห็นเห็ดอยู่พูนพูนกระดอกหนึ่งนั่นกระดอกหนึ่งถ้าพูนอีกกระดอกหนึ่ง
อุ้ย อีหลีบ่ไอ้โจ ป้าแบมแบมฟ้าวไปเอา ไอ้โจ อยู่ไสของเจ้าก็คือบ่เห็นเลย
โอ้ยพูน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 ดอกหนึ่ง โอ้ย เห็ดอันนี้ มันจะพ่อแก่คัดอยู่ตัวละนี่ เป็นจั่งใดล่ะสู ได้อยู่บ่ล่ะเห็ดนั่น
โอ๊ยบ่มีจักดอก เจ้าก็มาหาตั๋วพวกข่อยเนาะเอื้อยโจ
บ่มีก็เมือติซั้น ไปไปกูอิ่มแล้วล่ะมื้อนี้
เอ้า เอื้อยโจ้เลาอิ่มอิหยังแบม
จักข่อยก็บ่รู้คือกันป่ะป่ะป่ะเมือเอื้อยฝน
โอ้ย ห่ามึงเอ้ย กูอยากได้น้องมัน กูบ่อยากได้เอื้อย พู้นน่ะ เหลืองเอ้อเลย